ชื่ออะไรครับ
อุบลวรรณาค่ะ
คุณแม่อุบลนะครับ วันนี้เข้ามามีอาการยังไงครับ
ปวดเข่าค่ะ
เจ็บหัวเข่าเนาะเป็นมานานหรือยัง
จ้ะ เป็นเป็นสี่ปีแล้วค่ะ
นั่งยองๆพับเพียบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็คือนั่งเก้าอี้อย่างเดียวนะครับ
ไม่ต้อง พูดเลยในสภาพ
ไหนคุณแม่ลองเดิน เดินได้ไหม เดินไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ
อ๋อปกติจะมีใช้ไม้เท้านะครับ ตรงนู้น โอเค คุณแม่ลองเดินมา
ไม่ใช่จะล้ม
เออ
เดินขึ้นมานี่เลยครับ
เดินโยกเยกนะ
รู้กันขึ้นอยู่กับกล้อง
นะครับ
ขึ้นลำบาก จะดิ้นจะดิ้น
นะครับวันนี้คุณแม่อุบลนะ
ฮะ
เท้าจะดิ้น
ครับมาจากสงขลานะครับ มีอาการข้อเข่าเสื่อมครับ เดินกระเพกนะครับ
แต่ทำไมบอกกันเลย
ลุกนั่งไม่ได้นะครับ ต้องนั่งเก้าอี้อย่างเดียวนะครับ
เยอะเหมือนไปห้อง
แกไม่ค่อยรู้ตัวแกเองไอ้ตัวที่หายก็บอกตัวที่เจ็บ เอาตรงที่เจ็บอ่ะดูตรงนี้ผมจะเอาตรงนั้นช่างมันเดี๋ยวแก้ใหม่ เอาดูตรงนี้อ่ะเหยียบไปเหยียบไปเออเหยียบแล้วงอธรรมดาปวดตรงนี้ใช่ไหมเจ็บตรงนี้ใช่ไหม
มันปวดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปวดปวดหมดปวดหมดนั่นแหละ
เอาเนี่ยดูที่เบาไหม
แต่นี่ตรงนี้เบาแล้ว
เออเบาแล้วก็เอาไปจุด
เบาแล้วนะครับ
โล่งไปโล่ง
เออ
พร้อมแล้วเดินครับ เบาขึ้นไหมครับ โอ้โอ้เดินเร็ว
เบานิด
เดินเร็ว
เบานิดนึง
แม่ค่อยๆเดิน
เดินดิเดินก่อนเดินไปก่อนอ่ะนั่งแล้ว
เดิน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดินก่อนเดิน
เดินก่อนครับคุณแม่เดินก่อนสักรอบหนึ่ง
เข่า
เดินแล้วดู
เบาขึ้นไหม
เบาค่ะเบา
ผมสังเกตเห็นก็คือเดินเร็วขึ้นเลยนะ
เราไม่ต้องใช้เลยนะ
แม่ไม้เท้า เอาไม้เท้าอยู่ไหมคุณแม่
เอาค่ะ
เอา เอาไม้เท้าอยู่นะ
ไม่ปล่อย
แต่เบาขึ้นไหมครับ
เบาขึ้นค่ะ
เบาขึ้น
นั่งเอานั่งได้ครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวฝึก
ต้นนะครับ หลังจากที่เคาะเส้นและเหยียบน้ำมันไปนะครับ วันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมนะครับ
เบาขึ้น
ต่างกับตอนที่มาไหม เบาขึ้นหรือว่ายังไงประมาณไหน
เบาขึ้นค่ะเบาขึ้น
เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ดีดีขึ้น
อืมแต่ก็คือเดิน เดินคล่องขึ้น หัวเข่า ดีขึ้นเนาะ
ไม่เจ็บ
เบาขึ้นนะครับ
เดินแล้วไม่เจ็บเดินแล้วไม่เจ็บแล้วค่ะ
เดินแล้วไม่เจ็บนะครับ วันนี้ตีเป็นคะแนนสักสิบคะแนน วันนี้คุณแม่ให้ทางไพเกสรเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเลย
ให้สิบเลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้ายังไง นัดกันอีกทีเนาะนะครับ ขอบคุณมากครับ